ของจากจีนมาส่งแล้ว อี พี เก้า สวัสดีค่ะ สวัสดีคนเลยนะคะ วันนี้อยู่กับน้องแนนด้าหรือว่าน้องอีกแล้วค่ะ ค่อนข้าง happy มากถึงมากที่สุด พอนี้กลับมาอีกครั้งกับ playlist ที่แนนค่อนข้างชอบมากๆ ก็คือการแกะกล่องจีน เหมือนแนนไม่ได้ลงคลิปแกะกล่องมาสองเดือนได้แล้วมะ ค่อนข้างนานอยู่นะ เพราะปกติเราจะมาทุกเดือนใช่ปะแต่ว่าทันทีนั้นวันนี้เรามีเหตุมีผลทำไมถึงต้องซื้อ เราก็เลยซื้อเสื้อผ้านะคะ ที่จะไปใส่ที่เมกา เดี๋ยวสั่งอะไรไปซื้ออะไรยังไง เดี๋ยวแปะดูไว้ข้างๆนะคะ พร้อมกับราคาที่คูณเป็นราคาไทยให้แล้วเรียบร้อยด้วย ส่วนใครอยากสั่งเป็นอยากสั่งเอง แนะนำ Google พิมพ์ว่าสั่งของจากจีนโดยเถาเป่านะคะทำยังไงก็ลองสั่งดู ย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าจะสั่งจากจีนหรือจะสั่งในไทย จะบอกว่าราคามันค่อนข้างใกล้เคียงกันมากเลยเดี๋ยวนี้ Shopee Lazada แอปพลิเคชันมากมายก่ายกองมาก สามารถสั่งของออนไลน์ได้นะคะ ราคาแทบไม่ต่าง พูดจริงๆไปทั้งนี้ทั้งนั้นขอย้ำอีกครั้งว่าซื้อทั้งหมดนี้จากเว็บเถาเป่านะคะ แต่ถ้าเกิดเว็บไซต์อื่นอยากให้นั้นลองสั่งก็บอกกันเข้ามาได้นะ รอบหน้าว่าจะลองสั่งจากอาลีบาบาดู ว่าจะเป็นยังไงโอเคนะไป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 แกะกันเลย เริ่มจากกล่องเล็กน้อยนี้ก่อน อุ๊ย เฮ้ย คืออยากได้นี้มานานแล้วอะแล้วคือนึกว่าเราเองอะลืมสั่ง แต่ฉันสั่ง แกฉันว่าแกเคยเห็น เดี๋ยวฉันทำเลยคอนเทนต์นี้ เบคอนก็เบคอน ติดไปเลย ทาโกะลูกชิ้นปิ้ง ไป น้องไก่ไหม อุ๊ย ส่งมาจากแดนไกล หลุดแล้ว แต่น้องไก่เหมือนน้องไก่มาก อยากกิน ติดไปก่อน ปีกไก่ไปด้วย ฉันจะติดไว้อย่างนี้ เฮ้ย น่ารักมาก คุ้มค่า เลิศอะมา อันนี้อะไรเนี่ย แกะก่อน นึกว่าจะมาไม่ทัน เฮ้ย ไอ้บ้า แก มันคือหาง คือแนนเห็นอันเนี้ยแล้วแบบ สั่งเลย เดี๋ยวเดี๋ยวลุคจริงๆแล้วที่จะเอาไปแต่งคริสต์มาสอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยสั่งมาเป็น feel แบบแมวขาว น่ารักปะ นี่ยังไม่พอ มีหาง นี่ เมียว เมียวเงี้ยน่ารักมากจะเอาไปใส่ที่อเมริกา รอดูเลย โอ้ ดีใจที่มาทันปกติของจีนอะคือรอเป็นเดือน แล้วก็เลยภาวนาใจให้มันมาเร็วๆ แล้วมันก็มา ฉันจะเอาเนี้ยไปใส่คู่กันแก ไอ้แน่แน่เจอกันหน่อยคริสต์มาสหรอเจอกันหน่อย น่ารักอ่ะเราเป็นเสื้อกันหนาวที่เป็นเลื่อม ก็เลยเป็นอะไรที่แบบ เนี่ยแหละ We wish you Merry Christmas We wish you Merry Christmas อย่างนี้เลย ฉันจะไปโดดเด่นอยู่ตรงนั้นจ้ะ มีฮูดด้วย นี่ น่ารักมาก ใส่ขึ้นมาก็คือน่ารักมาก เอาเป็นแบบว่าใส่ข้างในอะเรียบๆได้เลย ไม่ต้องคิดอะไรเยอะ แล้วก็คุมตัวนี้เข้ามาหนึ่งตัวก็คือแบบเอาอยู่มากๆ น่ารักมากอะ เทปนี้ขอใช้คำว่าน่ารักเยอะๆหน่อยนะ มากล่อง กรีดกล่องแล้ว แก มีแต่อะไรก็ไม่รู้รอบเนี้ยมีแต่ของน่ารักน่ารัก เฮ้ย อันนี้เป็นกางเกงยีนนะคะวิแล้วแบบไม่แน่ใจว่าจะใส่ได้ไหมด้วยอ่ะ ใส่ได้ น่ารักมาก ใส่ขึ้นมาแล้วแบบสวยมาก เป็นกางเกงเอวสูงจริงไม่จกตาเฮ้ยกางเกงยีนตัวเนี้ยเกินไปป้าแล้วราคาดีอ่ะ ราคาดีจริงๆเธอ แล้วเป็นทรงสวยอ่ะ ไอ้บ้า ขอเล่าประสบการณ์ก่อน ตอนไปอเมริกาครั้งล่าสุดใช่ปะแนนอะจะไม่ค่อยได้ทำผมเลย ไม่มัดผมก็คือปล่อยผมตรง แล้วรอบนี้ด้วยความที่ไปแล้วอากาศมันหนาว ฉันก็เลยหาสรรสร้าง อยากเป็นลุค สรรสร้างเอ่ยอะไรเอ่ย เป็นวิก วิกค่ะทุกคนเน่วิกข้างในนางบุเป็นแบบ กันหนาวอะอ๋อ แล้วถ้าเกิดไม่ใส่ก็ แกะออกได้ด้วยเฮ้ยเลิศนะ ใส่เข้าไปเฮ้ย เปลี่ยนลุคอันยังไงสิโอ นี่แล้วมันเป็นหมวกเนี่ยเก็บเข้าไปอย่างนี้ คืออันเนี้ยแนนสั่งมาให้มันมีไฮไลท์ไล่สีด้วย มันจะได้ดูแบบฝอฝอแบบ Hi Hi yeah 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 เขากับลุคได้นะ โอ้ยได้เลยได้เลย
ไม่ มันสวยไงเออ
นี่ ก็นี่ไงเหมือนซื้อหนึ่งได้สองก็จะเป็นแบบนี้ เลิศ ไอเราอะนะก็ยังไม่หมดพอเราเข้าไปในร้านร้านหนึ่งแล้วมันมีแบบวิกผมก็จะสั่งมาเรื่อยๆเอ้าแล้วนี่อีนี่มันต้องมีวิกลงมาด้วยไม่ใช่หรอ จริงๆมันต้องมีวิกอีกนะ เฮ้ย แอบแอนะแล้วเนี่ยมันเป็นไหมอะทุกคนก็คือไม่ต้องดูแลรักษามากมาย เฮ้ยน่ารัก Hi Hello Yeah yeah เฮ้ยอันนี้ดี ชอบนะ แต่ว่าถามถึงความหนักก็มีความหนักอยู่นะ เพราะมันคือวิกด้วยหมวกด้วยนะคะ ก็จะได้เป็น feel moment ประมาณนี้ เวลาใส่ขึ้นมาก็จะดูน่ารักกิ๊บเก๋ นี่ เวลาพกไปไหนมาไหนก็เก็บแบบนี้ เลิศ ยังไม่หมด เรื่องของผมพยายามซื้ออะไรที่มันทำง่ายๆ อะไรง่ายๆมา กิบหนีบห่างหมา นั่นคือตัวหนีบ แล้วเราก็ หนีบกึกไปเลย แนนก็เลยซื้อมาสองสีนะคะ ทองสว่างกับทองเข้ม หรือว่าเราจะมาเป็นแกะ อันนี้ก็น่าสนใจ มาเป็นแกะก็น่าสนใจ นี่ เราจะมาเป็นแกะ อ่ะทำเป็นเล่นนะ อ๋อโอเค เห็นไหมล่ะ มันน่ารัก เพิ่มสีสันให้กับลุควันนั้นๆที่เราแต่งด้วย ไปต่อนะคะ เราก็จะมาแกะ unbox เสื้อผงเสื้อผ้ากันนะคะ ต่อ ฮะ อ๋อ เสื้อสูท แล้วก็เอาเข็มขัดมารัดนะ มันก็จะได้เป็น feel เหมือนแบบ ไม่ใช่สูทนิ่งๆธรรมดา ไม่ทางการอะนึกออกปะผ้าเขาไม่ได้หนาขนาดนั้น มันก็เลยเหมาะกับเมืองไทย คือสามารถใส่ทั้งวันได้จริงๆอะไรเงี้ย ตัวเนี้ยก็คือใส่ขึ้นมาแล้วก็สวยนะ เห็นปะได้แบบเนี้ย ก็จะมีความเซ็กซี่ขยี้หัวใจด้วยหน่อยๆ ก็ไปเลยจ้ะ เลขายั่วบอสหนึ่ง อ่ะ มาต่อนะคะ ชุดต่อไปของเราในวันนี้ โอ้แม่เจ้า โอ้แม่เจ้า นี่เลย ชุดว่ายน้ำที่ มันจะเรียกชุดว่ายน้ำก็ไม่ได้ มันเป็น bodysuit ค่ะทุกคน เป็นซีทรูตรงกลาง แล้วก็ตัดเย็บตัดต่อเนี่ยให้เป็นสีดำอยู่ข้างๆ ทำให้มันดูมีส้นทรงองค์เอว อย่างน้องแนนนะ เป็นหุ่นแบบไม่ได้แบบมีเอวมากมาย ไม่คอดอะไรอย่างงี้ใช่ปะแนนก็เลยชอบซื้อเสื้อผ้าที่มันประมาณนี้ ใส่ขึ้นมาก็จะได้แบบนี้ มันจะยั่วมาก ถึงมากที่สุดเอามา match กับกางเกงยีนก็ได้ หรือว่าใส่เดี่ยวๆ อยู่สระว่ายน้ำก็สวยเวอร์ ทำเป็นเล่นนะ ไปค่ะ ชุดต่อไปนะคะ อุ้ย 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 อันนี้เกินไป เป็นกางเกงจำสูตร คือจริงๆตัวเนี้ยเรื่องของเรื่องสั่งมาให้พี่นัท แต่ไปไปมาๆก็คือไม่ให้แล้ว เพราะว่าสวย นี่เป็นจำสูทนะคะ แล้วแหวกข้างตรงเนี้ย ที่ตกแต่งเป็นเพชรอย่างเงี้ย เนี่ย คือเป็น ซี ทู เพชรอะโอ้ยใส่ขึ้นมาแล้วฝ่อมาก ไม่รู้นะว่าจะใส่เมื่อไหร่ ที่รู้ๆคือใส่แน่นอน เฮ้ย แล้วปาดไหล่อย่างเงี้ยทำให้ดูแบบ ดูดูชะรูดขึ้นน่ะ เออ เฮ้ย สวย ไปต่อค่ะ รอบนี้มีแต่ของที่ฉันชอบหมดเลย นะ นี่อะไรเอ่ย ชุดนี้สั่งไหมพี่นัท พี่นัทขอร้อง เป็นสูทนี้จ้า เป็นเดรสสูทแบบนี้นะคะทุกคนค่ะ คือมันดูเหมือนใส่หลายตัวแต่จริงๆมันคือตัวเดียว ข้างบนเป็นสูทค่ะ ข้างล่างอ่ะเป็นเหมือนการตัดต่อสีดำตรงนี้เป็นผ้ากำมะหยี่ คือผ้ากำมะหยี่นิ่มมาก อ่ะเราก็กลับซับทั้งตัวแบบนี้นะ เนี่ย อันนี้คือใส่ขึ้นมาแล้วก็ดูแบบออกสัมมนาไปประชุมเจอผู้คนมากมาย ไป feel moment ว่าใส่ชุดเรียบร้อยยังไงให้ยังดูเก๋ ตัวนี้ก็คือตอบโจทย์มากๆเลยนะคะ แบบนี้ เลิศ แนน ชอบมาก คือนางเป็นแป๊กแป๊กแป๊กแล้วก็เป็นเสื้อขน แก ไอ้บ้า ดีมาก นี่ หนาว หนาว เฮ้ยนุ่มมากเลยอะ feel ผ้าขนน่ะ แล้วแบบมันอยู่อย่างเงี้ยทั้งวันได้เลยอะผ้านุ่มมาก นุ่มมาก แล้วนางชอบตรงที่ moment นางเป็นซิป แล้วก็มีแป๊กกระดุมด้วย ก็คือติดได้ทั้งแป๊กติดได้ทั้งซิป แล้วแต่เราเลือกนะคะ เนี่ย คือเป็นสีดำเข้ากับทุกชุด ก็เลยจำเป็นที่จะต้องมีนะคะ ในรอบนี้ ไปค่ะ แกะต่อ อุ้ยกางเกงอันนี้ เวลาสั่งกางเกงจากจีนทีไรอ่ะจะจะลุ้นมาก เพราะนั่นเป็นคนตูดใหญ่สะโพกใหญ่ใช่ปะคือเราอ่ะก้ำกึ่งมากว่าจะแบบจะ S เขาหรือจะ M หรือจะ L ไปเลยอะไรอย่างเงี้ย หลายครั้งมากที่ซื้อมาแล้วต้องมาเก็บหรือว่าบางทีใส่ไม่ได้เลยก็คือต้องขายเลยอะไรอย่างเงี้ย แต่รอบนี้ฉันดีใจที่นางเป็นข้างหลังเป็นสม็อกทำให้ฉันใส่ได้ร้อยล้านเปอร์เซ็นต์ แล้วนี่คือแบบเป็นผ้ากำมะหยี่สีฟ้าแบบนี้ ที่มันเก๋กุบมาก เก๋กุบเก๋กุบมาก เฮ้ยแต่ว่ามันเป็นเอวที่ไม่มีขอบเอวอะค่ะ แบบนี้จะมีข้อเสียคือเวลาใส่อะอาจจะดูไม่ค่อยมีเอวเท่าไหร่ ใส่ขึ้นมาก็เป็นอย่างเงี้ย ทรงเขาดีนะ เออทำเป็นเล่นนะ แล้วผ้าเนี่ยมันเล่นไฟมันเลยสวยไง ว่าไม่ได้ว่าไม่ได้ <gasps> ฉันคืออะไร ฉันคือนางสาว คนชอบหมวก นางสาวคนชอบหมวก ก็ต้องไม่พลาดอยู่แล้วกับอะไรแบบนี้ น้องหมวก คือรอบก่อนๆที่ผ่านมาแนนนะสั่งหมวกทรงนี้นะ แต่ว่ามันเป็นผ้าผ้าขน เวลาเอาไปใส่ข้างนอกตามต่างจังหวัดอะ ร้อนหัว ยังไม่ทันเจอแดดเลยนะ ร้อนหัวแล้วจ้ะ เพราะมันเป็นผ้าขน มัน มันอบมันอับ แต่อันนี้ก็เลยสั่งมาเป็นผ้าโปร่ง น่ารักมาก แต่ไม่รู้จะได้ใส่สักกี่ครั้ง น่าจะสั่งสีอื่น พอสั่งสีดำมามันดูกลืนกับผมไปนิดนึง แต่ก็สวย ต้องให้เขานะ เพราะนั่งเป็นผ้าโปร่งไง น่ารัก ไปต่อนะคะเรื่องนี้น่ารักมากอะ อ๋อ โอ๊ย สีเขียว สีเขียวนี้ เขียวนี้ โอ้ คิดไม่ผิด ใส่มาแล้วเท่มาก แล้วมันเป็นผ้าที่แบบเป็นผ้าถักอะ เป็นผ้าถักที่มันไม่ได้แบบคือตอนแรกดูในรูปคือต้องบอกขอสารภาพคือเวลาสั่งของจากจีนนะมันจะแบบดูจากรูปไม่ได้ร้อยล้านเปอร์เซ็นต์และไอ้ภาษาจีนเราก็อ่านไม่ค่อยออกแล้วอันนี้ฉันก็เลยแบบไม่คือยังไงฉันก็จะสั่งตัวนี้ แล้วนางมีความเท่อยู่ในตัวดูดิ น่ารักมาก แอปติดกระดุมตรงนี้นี่เท่ๆอย่างนี้เลยแล้วเป็นสีเขียวเนี้ย แล้วนางเป็นซิปหน้าแบบเนี้ย โอ้ โอ้เอาใจฉันไปเลยคุณแม่ มันเกินไปอ่ะตัวเนี้ยมันเกินไปมันน่ารักมากมันใส่จริงได้อ่ะ น่ารักมากตัวเนี้ย สวยอ่ะ โอ้ อะไรเนี่ย โอ้ my god โอ้ my god จีจี baby โอ้ อันนี้เป็นเดรสนะคะ โอ้โหดีไซน์เก๋มากคือนางจะทำเป็นเหมือนเสื้อโค้ทคลุมแต่ว่าตัดต่อช่วงค่อนบนน่ะตรงหัวไหล่จนถึงปกลงมาหนังดำตัดสีน้ำตาลสวยมากเราก็สั่งมาเลยนะเป็นงานดีไซน์จากทางจีนเขาอ๋อนางมีเข็มขัดตรงนี้ให้นางเป็น feel moment แบบแขนรัดได้ด้วย สวยมาก เรามีหลานและสุดท้ายนี้นะคะก็คือ รองเท้า แซน ฮะ ฮะ คืออะไรอ่ะ อ๋อ หุย แล้วข้างในนางเป็นอย่างเงี้ย เอาเหอะได้ใส่จริงๆเอาเหอะเป็นบูทสีน้ำตาลนะคะขนก็คือว่าอบอุ่นแน่นอนร้อยล้านเปอร์เซ็นต์แถมอันนี้มาให้เป็นขนแกะเนี่ยนางเป็นรูปแกะเนาะว่าแบบให้รองเท้าข้างล่างก่อนกันไม่ให้หนาวอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยดี อันนี้คือเท่มากเลยเนาะแล้วแนนเลือกมาเป็นสีน้ำตาลเข้มเพราะว่าจริงๆแล้วแนนมีบูทดำแล้วมีบูทขาวแล้วส้นที่แนนเลือกมามันไม่ได้เป็นส้นสูงมากมันทำให้ในการเดินอ่ะมันไม่เมื่อยเว้ยส้นก็ดูดีดูโอเคนะเนี่ยโอ๊ย แล้วเนี่ยทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนะคะทุกคนค่ะเอ้ย ก็คือของจากจีน อี พี เก้า เฮ้ยขอย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าทั้งหมดเนี้ยสั่งมาจากจีนจากเว็บเถาเป่าใครอยากสั่ง search Google พิมพ์เลยว่าอยากสั่งของจากจีนเว็บเถาเป่าทำยังไงเพราะว่าแนนก็เรียนมาจากอันนั้นนะคะยังไงแล้วใครชอบสินค้าตัวไหนนะคะก็ลองคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะจ๊ะส่วนเนี่ยขอตัวลาไปก่อนละต่อเสื้อผ้าทั้งหมดเนี่ยไปซักเพราะเตรียมแพ็คกระเป๋าไปเมกาไงไปก่อนแหละบ๊ายบายสวัสดีค่ะ